สารณรู ในโฮโฮสานารู รู สารณรู สารณรู
หลังตื่นนอนตอนเช้าห้ามดื่มกาแฟทันที แล้วช่วงเวลาไหนที่ควรดื่มมากที่สุด หลายๆ คนพึ่งพาการดื่มกาแฟยามเช้าทันทีหลังจากที่เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเพื่อช่วยเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟไม่ว่าจะชงร้อนหรือเย็นเฟรนช์เพรสหรือดริปเราพึ่งพาคาเฟอีนในตอนเช้าเพื่อปลุกร่างกายและจิตใจให้แจ่มใสสิ่งแรกที่ดื่มกาแฟในตอนเช้าจะเพิ่มระดับคอร์ติซอลซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกมีสติมากขึ้น กาแฟตอนกลางคืนอาจหรือไม่ก็ได้ขึ้นอยู่กับยีนและเมแทบอลิซึมของคุณส่งผลต่อการนอนหลับของคุณ แล้วเวลาไหนดีที่สุดที่จะดื่มกาแฟ ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนเวลาที่ดีที่สุดแต่การดื่มกาแฟช่วงสายถึงสายระหว่างเวลา 9:30 น.ถึง 11 น.อาจช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากกาแฟมากที่สุดนั่นคือช่วงที่ระดับคอร์ติซอลเริ่มลดลงและคุณจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากผลของคาเฟอีนในทางกลับกันคุณอาจต้องการกาแฟสักแก้วตอนบ่าย 2 โมงเพื่อช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงตกต่ำในช่วงบ่ายได้พวกเราหลายคนรู้สึกเฉื่อยชาหรือมีประสิทธิผลน้อยลงหลังอาหารกลางวันหากหมดพลังกาแฟสักแก้วอาจช่วยให้คุณตลอดทั้งวันได้ หลังจากตื่นนอนควรรอดื่มกาแฟนานแค่ไหน ช่วงเวลาที่จะดื่มกาแฟหลังตื่นนอนนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนบุคคลและความชอบส่วนบุคคลอย่างไรก็ตามตามแนวทางทั่วไปแนะนำให้รออย่างน้อย 30-60 นาทีหลังตื่นนอนจึงจะดื่มกาแฟได้หรือจะเริ่มกาแฟแก้วแรกเป็นเวลา 90-120 นาทีซึ่งการดื่มกาแฟเร็วเกินไปหลังตื่นนอนเมื่อระดับคอร์ติซอลสูงขึ้นอาจลดผลกระตุ้นคาเฟอีนที่ต้องการได้การรอให้ระดับคอร์ติซอลลดลงคุณสามารถเพิ่มพลังและความตื่นตัวของกาแฟได้ กาแฟเท่าไหร่ถึงจะมากเกินไป สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐ FDA แนะนำให้บริโภคคาเฟอีนไม่เกิน 400 มิลลิกรัมต่อวันสำหรับผู้ใหญ่และไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวันในระหว่างตั้งครรภ์ซึ่งรวมถึงคาเฟอีนที่คุณได้รับจากช็อกโกแลตชาน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังและผลิตภัณฑ์อื่นๆ